ประเด็นที่คณะรัฐมนตรีเห็นชอบมาตรการทางภาษีเพื่อสนับสนุนอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวและอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกันนะครับทั้งระบบเลยทีเดียวรวมทั้งสนับสนุนการใช้จ่ายและส่งเสริมการจ้างงานสองมาตรการดังนี้หนึ่งมาตรการภาษีเพื่อสนับสนุนการจัดอบรมสัมมนาภายในประเทศบริษัทหรือว่าห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลที่ประสงค์เข้าร่วมมาตรการสามารถหักรายจ่ายค่าห้องสัมมนาค่าห้องพักค่าขนส่งหรือรายจ่ายอื่นๆที่เกี่ยวข้องในการอบรมสัมมนาภายในประเทศที่จัดขึ้นให้แก่ลูกจ้างหรือค่าบริการของผู้ประกอบธุรกิจนำเที่ยวตามกฎหมายว่าด้วยธุรกิจนำเที่ยวและมัคคุเทศก์เพื่อการอบรมสัมมนาที่ใช้จ่ายในช่วง สิบหก กรกฎาคม ถึง สิบห้า กรกฎาคม ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีเงื่อนไขดังนี้นะครับ สองเท่าของรายจ่ายตามที่จ่ายจริงสำหรับการอบรมสัมมนาที่จัดในจังหวัดท่องเที่ยวรองหรือว่าในเขตพื้นที่ท่องเที่ยวอื่นใดที่อธิบดีกรมสรรพากรประกาศกำหนดโดยคำแนะนำของกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา หนึ่งจุดห้า เท่าของรายจ่ายตามที่จ่ายจริงนะครับสำหรับการอบรมสัมมนาที่จัดในท้องที่อื่นนอกจากท้องที่ตามข้อที่แล้วข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง นอกจากนั้นแล้วมาตรการภาษีเพื่อสนับสนุนการจัดนิทรรศการการแสดงสินค้าภายในประเทศบริษัทหรือว่าห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลที่ประสงค์เข้าร่วมมาตรการสามารถหักรายจ่ายค่าเช่าพื้นที่หรือว่าค่าบริการในการเข้าร่วมออกร้านงานนิทรรศการหรือว่างานแสดงสินค้าภายในประเทศที่จ่ายไปตั้งแต่วันที่ สิบห้า กรกฎาคมจนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้ สอง เท่าของรายจ่ายที่จ่ายจริงโดยมีเงื่อนไขดังนี้งานออกร้านงานนิทรรศการหรือว่างานแสดงสินค้าภายในประเทศต้องเริ่มจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบห้า กรกฎาคม ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับส่วนนอกจากนั้นแล้วต้องมีหนังสือรับรองจากผู้จัดงานว่าได้เข้าร่วมการจัดงานจริง ต้องจ่ายค่าเช่าพื้นที่หรือค่าบริการตั้งแต่วันที่ สิบห้า กรกฎาคม ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทั้งนี้ให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไข ตามที่อธิบดีกรมสรรพากรนะครับประกาศกำหนด มาตรการดังกล่าวนอกจากเป็นการสนับสนุนผู้ประกอบการที่เกี่ยวข้องกับการจัดอบรมสัมมนาหรือจัดนิทรรศการโดยตรงแล้วยังมีผลเกี่ยวเนื่องถึงแรงงานที่อยู่ในอุตสาหกรรมเหล่านั้นรวมถึงต้นทางของวัตถุดิบสินค้าและบริการในพื้นที่ที่จะได้ประโยชน์จากมาตรการดังกล่าวซึ่งจะช่วยให้ผู้ประกอบการมีเงินทุนเข้ามาหมุนเวียนในธุรกิจและสนับสนุนให้อุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับการจัดอบรมสัมมนาและนิทรรศการมีความเข้มแข็งมีความพร้อมในการรองรับการจัดงานระดับโลกที่เกิดขึ้นในประเทศไทยในอนาคตโดยคาดว่าจะมีบริษัทหรือว่าห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลใช้สิทธิประโยชน์ทางภาษีประมาณ เจ็ดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ รายโดยรัฐจะสูญเสียรายได้ภาษีเงินได้นิติบุคคลเพียง สี่ร้อยห้าสิบห้า ล้านบาทแต่สามารถช่วยภาคเอกชนลดค่าใช้จ่ายทางภาษีเงินได้นิติบุคคลจากเงินได้ถึง สองพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านบาทครับ
ครับ ก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับ